รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดรศิวพรศรีศักดินันท์
มาแล้วค่ะสำหรับมาตรการที่ชาวนารอคอยมานานนะคะไฟเขียวมาตรการให้เงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าว สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนทั่วประเทศค่ะที่ประชุมครม.เห็นชอบในหลักการมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกปีการผลิต หกหกทับหกเจ็ด จำนวนหนึ่งโครงการค่ะคือโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงเงินงบประมาณ ห้าหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด ล้านบาทค่ะ สำหรับกลุ่มเป้าหมายเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรประมาณ สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนทั่วประเทศนะคะทั้งนี้ก็ได้ส่งรายชื่อเกษตรกรให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรดำเนินการจ่ายเงินให้เกษตรกรในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบ ไร่ค่ะหรือไม่เกิน สองหมื่น บาทนั่นเองนะคะ